สวัสดีจ้าเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เลย ส้มตำดูเลย ส้มตำ ไก่ยอ อืม แซ่บ มาเลย อืม อือหือ ว่าจะไม่ใช้มือแล้วนะ มือคือเกา โอ้ย อืม มะละกอกรอบมาก มะละกอ ฮอลแลนด์ สดจากต้น อือหือ อือหือ ผักบุ้ง บุ้งหลังบ้าน <coughs> จ้ะ อืม อืม เห็นไหม ข้าวก็มี ข้าวสวย ลูกชิ้น อืม เหม็นปลาร้า อืม โอ้โห อืม ปลอดสารพิษ บุ้ง กินหมดไหม ถามใจเธอดู เบิด อืม เผ็ด